สวัสดี FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมในช่องปุริมพัฒน์ธุรกิจยนต์และก็สวัสดี FC ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะครับ วันนี้ผมเอาโตโยต้าท้ายโด่งมานำเสนอ จริงๆแล้วโตโยต้ามีด้วยกันทั้งหมด 3 โฉมนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายแบบบ้านๆภาษาไทยเข้าใจง่ายเลยนะครับ ไม่ต้องพูดไทยปนอังกฤษโตโยต้าท้ายโด่งเปิดตัวครั้งแรกปี 2536 ไม่แม่นนะครับ แต่คิดว่าจำไม่ผิด ลักษณะสังเกตง่ายไฟท้ายจะเป็นแถบยาวแบบนี้นะครับ และบรรดาพ่อค้าก็จะเรียกรุ่นนี้ว่าท้ายโด่งไฟแถบ ถัดมาอีก1ปีคือรุ่นนี้นะครับ เปลี่ยนโฉมเป็นรุ่นนี้ ก็คือลักษณะก็จะเหมือนกับรุ่นแรกทุกอย่าง แต่ได้ปรับเปลี่ยนจากไฟท้ายจากไฟแถบนะครับ มาเป็นไฟท้ายแยก และกระจังหน้าใหม่ กันชนหน้าใหม่และเสริมเบรก ABS เข้าไปในรุ่นนี้ และก็ปิดตำนานของท้ายโด่งคือรุ่น Exsior ส่วน Exsior นะคือได้ปรับเปลี่ยนทั้งรูปโฉมภายนอกภายในปรับเปลี่ยนหลายอย่างนะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะมานำเสนอในคันถัดไปเรื่องรหัสตัวถังกับเครื่องยนต์ทำไมท้ายโด่งต้องมี ST 191 กับ AT 190 AT 190 ถ้าไม่เคยเปลี่ยนเครื่องเดิมมาจากโรงงานจะต้องวางเครื่อง 4A 1.6 ลิตร และ ST จะวางเครื่อง 3S 2.0 ลิตร เอาง่ายๆก็คือถ้าเป็น AT จะต้องเป็นเครื่อง 1,600 ST จะต้องเป็นเครื่อง 2,000 คันนี้เป็นเครื่อง 2,000 นะครับ เดิมๆจากโรงงานไม่เคยเปลี่ยน ทีนี้เรารู้รหัส รู้รายละเอียดท้ายโด่งกันพอสมควร เดี๋ยวมาชมคันนี้ครับว่าได้อะไรไปบ้าง มีดีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมรอบๆคันครับ อันดับแรกเลยนะครับ ได้บอดี้บางเดิมรอบคัน สีสันยังสวยงาม รถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ เสียงยังใสๆแบบนี้ตั้งแต่หัวจรดท้าย เหลี่ยมลายสันคมรอบคันทุกอย่างยังคมชัดเจนนะครับไม่เคยผ่านการขึ้นรูปไฟท้ายเป็นท้ายแยก เป็นเอกลักษณ์ของท้ายโด่งคันนี้ อุปกรณ์ทุกอย่างทางด้านท้ายอยู่ครบ จากโรงงานไม่ว่าจะเป็นสปอยเลอร์ทางด้านหลังติดตั้งจากโรงงาน ยังแนบสนิทติดอยู่เหมือนเดิม ทางด้านหลังคาสียังสวยไม่ซีด ไม่ผุบางๆ บางเสียงใสๆแบบนี้เลย หลังคาถือว่าสวยมากนะครับ กระจกหน้าไม่มีสะเก็ดหินหรือไม่มีรอยร้าวใดๆทั้งสิ้น เดิมๆของโตโยต้าเรื่องภาษีต่อให้เรียบร้อยใช้งานได้อีกยาว 4 มกราคม 66 ใช้งานกันอีกยาวๆ ไม่ต้องไปต่อแล้วนะครับ ต่อไว้ให้เรียบร้อยแผงจิ้งหรีด จัดว่าสภาพสมบูรณ์มากโดยปกติแล้วรุ่นนี้แผงตรงนี้นะครับ จะแตกกรอบไปหมดแล้วคันนี้ยังอยู่สภาพดีไม่มีแตกหักเลย ฝากระโปรงหน้าก็มีสีสันที่สวยงามแต่อาจจะมีริ้วรอยบ้างนิดๆหน่อยๆแต่รับประกันได้เลยนะครับว่าขัดหาย รถคันนี้ถ้าเอาไปขัดสีผมคิดว่าฉ่ำกว่านี้เยอะ สีสันก็จะฉ่ำแถบข้างทางด้านนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน กันชนหน้าประตูหรือกันชนหลังทุกชิ้นงาน สนิทไม่มีหลุดไม่มีอ้า แนบสนิททุกชิ้นงานเลยครับ แม็กโตโยต้าแท้ คันนี้ผมได้เอาของโตโยต้าซิลิก้านะครับ มาใส่ลงตัวมากสวยงาม สีสันก็ยังสวยงามสภาพ 80-90% เลยครับสำหรับล้อแม็กและเรื่องยาง ยังใช้งานได้อีกยาว ดอกยังเหลือลึก หน้ายางไม่แข็งนะครับ ยังนุ่มๆ เกาะถนนดี เก็บเสียงได้ดีด้วยนะครับ บังโคลนทั้งสีด้านเป็นสีเดียวกับตัวรถสภาพไม่มีแตกหักไม่ร้าวไม่กรอบแนบสนิทกับตัวถังทุกชิ้นงานนะครับ รวมไปถึงมือเปิดประตูทั้ง4ด้านก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นกัน และก็ไม่มีแตกหัก ยังแนบสนิทกับตัวถัง ความเดิมบางของรถคันนี้จัดว่าสวยนะครับ สัญลักษณ์เม็ดอาร์ตจากโรงงานทุกอย่างยังอยู่ครบไม่ว่าจะเป็นเม็ดอาร์ตทางด้านขอบประตูด้านบนเรียงกันอย่างสวยงาม ไม่ใช่ได้แค่เดิมนะครับ ได้ความสวยงามด้วย ทั้ง 4 บานจะเป็นลักษณะแบบนี้ทุกบานผมได้ตรวจสอบและเช็คมาเรียบร้อยทั้งด้านหน้าและก็ทางด้านหลัง รถไม่เคยพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ ประตูรถคันนี้ไม่มีตกปิดสนิททั้ง 4 บาน แม้กระทั่ง ยางกันลมทุกอย่างก็แนบสนิทไร้เสียงรบกวนนะครับ เสียงลมไม่เข้า ซุ้มล้อทางด้านหลังผ่านโคลนผ่านน้ำมามากมาย แต่คันนี้ไม่มีผุ ใช้น้ำล่างก็ไม่ผุ ฝากระโปรงทางด้านหน้าเป็นของเดิมโตโยต้าบางๆ บางๆสวยๆสติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบ เสียงใสๆโตโยต้าแท้ เดิมๆเลย คันนี้ได้ไปผมว่าคุ้มเลยนะครับ ได้เดิมบางขนาดนี้แก้มทางด้านขวาและซ้ายทุกอย่าง ไม่เคยแต่งหรือซ่อม และทางด้าน เม็ดอาร์ตเบ้าโช้คทุกอย่างทั้งซ้ายและขวาก็จะเดิมแบบนี้คานหน้ายังไม่เคยไล้เลยนะครับ ได้สวยเดิม รหัสเลขตัวถังทุกอย่างตรงรุ่น เม็ดอาร์ตคานหน้าก็ยังสวยใสทุกอย่าง ถึงคานหน้าเรียบร้อยนะครับ อันดับต่อไปผมจะพามาชมห้องเครื่องนะครับสำหรับคันนี้ใช้รหัสเครื่องยนต์ 3S ไม่เคยติดแก๊สใช้น้ำมันล้วนนะครับ ทางด้านเครื่องยนต์ผมไม่ได้ล้างไม่ได้สปาไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ เอามาให้ดูแบบแห้งๆ แบบมีฝุ่นมีโคลนแบบนี้เลยนะครับ รหัสคันนี้ใช้รหัส 3S เครื่องยนต์หัวฉีด 2,000 ซีซี ไม่เคยติดแก๊ส แห้งๆเนียนๆนะครับ ไม่มีหยดไม่มีเยิ้ม เดินทางไกลสบายขับสนุกทุกเส้นทางไม่ว่าจะเป็นขึ้นเขาหรือทางเรียบผมลองมาแล้วนะครับ คันนี้ที่สำคัญประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ สาเหตุที่มันประหยัดน้ำมันเนื่องมาจากสภาพเครื่องสมบูรณ์มากนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับ ว่าเสียงเครื่องเดินเรียบขนาดไหนและสมบูรณ์ขนาดไหนนะครับ เครื่องยนต์สตาร์ทติดง่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเย็นหรือสตาร์ทตอนไหนสตาร์ทติดทันทีนะครับ เดินเรียบมาก เดินเรียบนะครับ สายหัวเทียนเปลี่ยนมาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็สายพานเปลี่ยนมาแล้วนะครับ สำหรับคันนี้ไม่ต้องกังวลเรื่องความร้อน ผมทดสอบมาแล้วนะครับ 400 โล เรื่องความร้อน เรื่องกำลัง ทุกอย่างจบ เครื่องจบเลยคันนี้ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมนะครับ เสียงเครื่องแบบเพราะมาก เดินทางไกลได้เลยนะครับรถคันนี้ เครื่องดีเกียร์ดีเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา5 สปีดนะครับไม่หลุดไม่เด้งเข้าง่ายทุกเกียร์ คลัตช์ดี ขึ้นเขามาแล้วนะครับคันนี้ผมทดสอบบนเขามาเครื่องเกียร์ช่วงล่างจบ 100% ภายนอกสวยภายในก็ต้องสวยนะครับอันดับแรกเดี๋ยวผมจะพามาชมภายในคอนโซลหน้าก็ยังเดิมๆนะครับเสน่ห์ของรถยุค 90 เป็นวิทยุเทปจากโรงงานแถมยังใช้งานได้ปกตินะครับ แอร์เย็นฉ่ำสู้แดดทั้งกลางวันแดดจัดๆสู้ได้สบายๆนะครับ เรือนไมล์ไฟโชว์ขึ้นครบนะครับเวลาเราสตาร์ท ระบบไฟที่โชว์ก็จะหายไปทั้งหมดเหลือแต่เบรกมือกับที่ปิดประตูนะครับเรือนไมล์คันนี้ ขึ้นครบทั้งเกจความร้อนเกจน้ำมันรอบเครื่องขาดอย่างเดียวคือความเร็วไม่ขึ้นแต่ไม่ใช่ปัญหานะครับเดี๋ยวผมจะจัดการแก้ไขให้ไอ้เรื่องไมล์ความเร็วนะครับลืมแจ้งมาก่อนเบาะเป็นเบาะกำมะหยี่ของโคโรนาสภาพสวยงามไม่ขาดฟองน้ำทุกอย่างยังแน่นๆนะครับ ขึ้นรูปแน่นๆทั้งคู่หน้าและคู่หลังรวมถึงแผงประตูด้วยนะครับสำหรับ ฝ้าหลังคาเพดานเป็นหุ้มหนังจากโรงงานสภาพสวยไม่ดำไม่ขาดพลาสติกทุกอย่างที่อยู่ในรถคันนี้สภาพแนบสนิทนะครับ ภายในสะอาดกว้างขวางหอม ยางกันลมทุกอย่างสนิทนะครับยางกันลมนะครับแบบนี้ครับสนิททุกจุดเสียงไม่เข้าไม่รบกวน ที่ใส่แว่น ใช้งานได้ปกติที่บังแดด แน่นๆเลยนะครับ ไม่กรอบ ระบบไฟ ไฟต่ำ ไฟหรี่ ระบบไฟออโต้ด้วยนะครับใช้งานได้ปกติ ติดครบนะครับไฟเลี้ยวไฟต่ำไฟสูง ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับรวมถึงไฟเบรก ระบบแอร์ 1 2 3 4 ลมออกทุกเบอร์นะครับหรือว่าจะเป่าเท้าเป่าตัวเป่ากระจก ไล่ฝ้าทุกอย่างใช้งานได้ครบครบทุกจุดปรับองศาความเย็นได้เครื่องเสียงใช้งานได้แต่ต้องใส่เทปนะ ต้องหาเทปมาใส่ถ้าไม่มีเทปก็ฟัง FM ไปก่อนนะครับ FM เสียงชัด ฟังได้ปกติ นาฬิกา ขึ้นครบตรงสรุปโดยรวมคันนี้คือได้เสน่ห์ของความเดิม ทางด้านเบาะหลัง แน่นๆเลยนะครับฟูกไม่ล้ม พวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัย4ก้าน คู่ตัวพวงมาลัย power นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา5 สปีดที่เขี่ยบุหรี่ทุกอย่างอุปกรณ์ทุกอย่างในรถก็คืออยู่ครบและมีที่ใส่เอกสารทางด้านเบาะหลัง ทางด้านเบาะ คนขับและเบาะคนนั่งนะครับ เก๊ะกลางเปิดได้2 สเต็ป นะ1 2แล้วก็มีที่ใส่แก้วทางด้านนี้นะครับ ใช้งานได้นะครับ เก๊ะหน้า สนิท ล็อกได้ โดยรวมภายในคือสมบูรณ์เลยครับคือสวยเรามาดูทางด้านหลังกันบ้างนะครับฝากระโปรงหลังบางมาก เดิมๆบางๆชิ้นงานนี้ของโตโยต้าจากศูนย์นะครับเดิมๆเลยรถไม่เคยโดนชนท้ายนะครับ ฝาท้ายเดิม เดิมนะครับ สวยครับคันนี้เดิมทั้งคันนะครับไม่มีจุดไหนที่ ซ่อมมาหรือว่าโดนชนหนักมาเลยนะครับฝาพลาสติกไม่แตกหักนะแบบนี้ปกติไม่อยู่แล้วซอกใน ซิลิโคนยายังอยู่ เดิมตัวถังด้านล่าง ไม่เคยเจาะตัวถังนะครับแผ่นบอดี้ชูททุกอย่างก็ยังอยู่ยางอะไหล่ทุกอย่างครบนะครับ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what you say. No more hate. Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day.
สำหรับใครที่กำลังมองหารถเน้นใช้งานเดินทางไกลบ่อยๆนะครับคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนราคาค่าตัวคันนี้อยู่ที่ 59,000 บาทสิ่งที่ได้ไปคือบอดี้บางเดิมสีสันสวยเครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างดีเดินทางไกลได้ปกติเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบภาษีต่อมาใหม่ ถึงมกราคม66เลยนะครับใช้งานอีกยาวๆรถคันนี้ได้ไปไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมใช้งานอย่างเดียวข้อเสียสำหรับคันนี้นะครับ ที่มีก็คือกระจกหลังซ้ายไม่ลงมอเตอร์ใช้งานได้ปกติสลิงดึงกระจกขาดซ่อมหลักร้อย และเรือนไมล์ความเร็วไม่ขึ้นนะครับเรือนไมล์ความเร็วเดี๋ยวผมจะดูแลแก้ไขให้สำหรับคันนี้ถ้าถูกใจมาดูรถได้ที่เพชรบูรณ์หล่มเก่าหรือโทรติดต่อสอบถาม 0836314666 มาดูมาทดลองขับได้นะครับถูกใจจ่ายตังขับกลับได้เลยนะครับโอนได้ทุกขนส่งรถถูกต้องตามกฎหมายสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณ FC ทุกคนครับสวัสดีครับ